ไว้แล้วก็ต้องบอกอะไรอลังการ
ค่ะ เหมาะกับเป็นที่เดทไหมคะนนท์
ค่ะ
อะไรนะฮะ
เหมาะกับเป็นที่เดทไหมคะ
แน่นอนครับผม
เข้ากันได้เนาะเข้าสักนิดนึง
เอาสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งก็ยังดี
เอาสักนิดนึง
อ๋อ
แม่
แต่
นี่คือการแบบว่าโยงเข้าเรื่องเหรอคะ
ชอบ ใช่ค่ะแม่อ่ะเอาประเด็นค่ะ
เกือบเนียนละ
เมื่อ
อ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งสัมภาษณ์เจมไปก็ขอแต่งงานมาเถอะ
เออ
ครับผม
แสดงความยินดีกับเจมไปแล้
เอ
แสดงความยินดี
วน่ารักมากมาก
แต่ทุกคนรอแสดงความยินดีกับแอฟนะเนี่ย
อุ้ยเจมเขาต้องเป็น10 ปีอะค่ะ
เออ
นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวแอฟจัดการเอง
นนยังไงดีนนยังไง
ใช่แอฟจัดการเองค่ะ
เอาอยู่นะแม่เนาะอันนี้
กี่ปีดีนน
10ปีเลยเหรอแม่หมายความว่าแม่จะเอา
โอ้ คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฮะ
โอ้
แม่จัดการไม่ได้แล้วหนู
เราก็โยนไปที่เจมไง
ครับผม
เออ
ครับ
ครับทำไมคิดว่าไม่ถึงฮะพี่นนท์
โอ้นานนานไปนานไปสำหรับผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของเราสองคนณตอนนี้ที่ผมรู้สึกอะคิดว่าอาจจะไม่ต้องถึง10
เออ
ปีหรอกครับ
อ่า
ครับ
ปีหน้าเลยเนาะ
อะไรนะโอ้
เร็วไปนนท์เร็วไปเหรอ
แอฟว่าไงคะเขาบอกว่าอันคงไม่ถึง10 ปีหรอกอะไรอย่างเงี้ย เอาละ
เขาไม่ได้ตกลงกันมาก่อน
ไม่เอาพร้อมเลยเนาะ
แต่จริงๆคนหลายคนเขาโฟกัสเราคู่เรามาพอสมควรเหมือนกันว่าน่าจะนะสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณปีหนึ่งเนาะประมาณ
ก็
ปีหนึ่งแล้ว
ปี
ก็ยังไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าก็พอสมควรให้รู้จักซึ่งกันและกัน
อ่าฮะ
ครับ
อย่างดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เหมือนช่วงแรกๆออกสตาร์ทมาแรงมากเลยนะ
อันไหนนะฮะ
ตอนเริ่มต้นแรกๆมันสตาร์ทมาแรงมากเลยนะแบบว่าจะไม่นานหรอกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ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  ใช่ใช่ใช่ครับผมก็จริงๆอย่างที่ผมเคยพูดเลยครับผมก็ประมาณ3 ปีไม่เกินครับแล้วก็เรารู้สึกว่าตอนนี้มันก็อยู่ในจุดที่เราแบบ happy ด้วยกันทั้งคู่ครับก็ยังถือโอกาสยังศึกษากันต่อไป
อย่างที่ผ่านมาก็น่ารักนะ
อ่าครับผม
ใช
เป็นยังไง่บ้างสนุกสนานยังไงบ้าง
ดีครับคือผมอ่ะไม่มีอะไรเลยคือเราอยากเห็นพี่เขาใส่ฮันบก
อย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าวคิ้วหมายถึงทริปรับรางวัล
อ้าวเหรอฮะ
พี่หมายถึงว่าทริปเกาหลีนั่นแหละ
ผม
ที่เกาหลีที่เกาหลีที่เกาหลีก่อนที่เกาหลีก่อนที่เกาหลีก่อน
เกาหลี มันมีหลายทริป
ครับ
เออ
เอาเกาหลีก่อนเกาหลี
มันมีหลายทริปมาก
ครับคืออยากเห็นพี่เขาใส่ชุดฮันบกเพราะผมไม่เคยเห็นพี่เขาใส่ฮันบกมาก่อนแล้วก็ตื้อจนพี่เขายอมใส่แต่พี่เขาก็มีผมตอนแรกผมกะจะให้พี่เขาใส่คนเดียวแต่พี่เขามีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดพี่เขาใส่ผมก็ต้องใส่ด้วยผมก็เลยโอเคโอเคครับ
น่ารัก จ้ะ อะไรที่ทำให้พี่แอฟยอมเขาโดนตื้อลูกไหนเรายอม
เออ
ก็ตื้ออยู่นั่นแหละค่ะแอฟบอกว่าแอฟไม่เคยใส่ ไม่ใช่อะไรแล้วก็คือก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกาหลีก็คนนักท่องเที่ยวไทยก็ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เลยหรอก
ค่ะ
คือชอบเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขินหมายถึงว่าถ้าเราเจอแฟนคลับที่นู่นอะไรเงี้ย
เออ
ก็น่าจะเขินนะกล้าหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเจอก็ไม่เป็นไร
เออ แต่สุดท้ายก็แพ้ลูกตื้อเนอะพี่แอฟเนอะ ใช่ไหมคะพี่แอฟ
และสุดท้ายก็เจอแฟนคลับจริงๆค่ะ
เออเป็นไปตามคาด
แล้วเจอไหมเจอไหมเจอแฟนคลับไหม
เจอจริงๆค่ะ
เจอ คืออาจจะไม่ได้เยอะมากครับแต่ก็มีเจอบ้าง
เออ เออชุดจริงชุดน้ำใส่ยากไหม
ก็มีคนช่วยใส่เนาะใช่ไหมมีคนช่วยใส่
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าชุดผู้ชายอาจจะสวมได้เองสบายๆแต่ชุดผู้หญิงมันจะมีแบบรัดเลิศอะไร
อืมแล้วก็มีคน
อ่ะ แต่คนก็ชมนะเพราะว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกแบบ
เออใช่
mood and tone หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ผมว่าแบบ ชุดน่ารักคนก็
ใช่
ใส่แล้วสลังเฮโยเลยไหม
น่ารักคนใส่ก็น่ารัก อะไรนะ
ใส่แล้วสลังเฮโยเลย
อ๋อสลังเฮอยู่แล้วครับผม
รีวิวหน่อยได้ไหมคะแบบรีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบพี่แอฟใส่มาแล้ว
อะไรนะฮะ
เป็นไงบ้าง
สวยแค่ไหน
น่ารักมากๆครับน่ารักแบบน่ารักสุดๆเลยครับ ชอบมาก
โอเคเด
ส่วนรางวัลค่ะรางวัล
รางวัล
จ้ะ
ก็
ล่าสุดที่
ที่มาเก๊าใช่ไหมครับ
ชาที่มาเก๊า
ใช่ ก็
ก็ไปในนามของทาง Insight นะครับกับกองทัพ Production นะครับผมเป็นในเรื่อง Find Yourself ของเราสองคนเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทั้งสองบริษัทมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆเป็นทริปที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายครับ
เป็นอีกทริปหนึ่งที่เดินพรมแดงด้วยกันเหมือนกัน
ใช่ ติดกันเลย
ใช่ค่ะ แต่สำหรับแอฟอาจจะพิเศษกว่านนท์นิดนึงคือนนท์เขาไปจีนอยู่แล้วเขามีงานแบบ อินเตอร์อยู่แล้วแต่ว่าของแอฟเป็นรางวัลแรกที่ได้ที่เป็นรางวัลแบบว่า จากต่างประเทศค่ะ
พี่เขาเครียดมากเลยแบบ จดว่าต้องพูดอะไรบ้างอะไร
ทำสคริปต์เลยเหรอคะ
นั่งแต่ง
เออ
หรอ
อันนี้ก็แบบถามแบบทำอะไรทำอะไรแบบอย่าเพิ่งกวนเขียนแบบคิดอยู่แล้วคือแบบ
ไล่เหรอ เออ
คือมันต้องอยู่ในงานมันถึงจะแบบ
แต่ผมตื่นเต้นแทนพี่เขาจริงๆนะแบบว่า
แต่พี่แอฟออกงานเยอะมากเลยนะพี่แอฟทำไมถึงเครียด
เออใช่
ค่ะ
ขนาดนั้นนะคะแม่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
จีนต้องภาษาจีนเหรอ
พอเป็น
พูดตรงๆก็ไม่ได้รับรางวัลนานแล้วนะคะ
เออ
ค่ะค่ะก็คืออันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
รับรางวัลคู่เลย
แล้วก็
อืม
เหมือนตอนแรกทุกคนก็ชิลๆไม่มีอะไรเอาเข้าจริงๆทุกคนพูดจีนหมดเลย
เออ
แล้วนนท์ก็พูดจีนแอฟแบบอ้าวแย่ละ
นิดเดียวพูดนิดเดียว
และแอฟเป็นคนสุดท้ายซึ่งพูดจีนไม่ได้เลย
เลยต้องราย
ค่ะ
มันตรงครับตามที่เราพูดไหมครับพี่แอมตรงตามที่เราแบบเขียนไว้ไหมที่เราพูดบนเวที
ค่ะ อ๋อแบบว่าไม่กระเจิดกระเจิงหมดเลยค่ะเพราะว่า
หายหมด
พอขึ้นเวทีแล้วโดนแซวเรื่องทรงผม
อ๋อ
เออ
ก็เลยลืมหมดเลยอะไรที่เตรียมว่าจะพูดแต่อย่างน้อยตอนหลังก็นึกทันว่าอยากจะขอบคุณใครบ้างคือจริงๆอันนั้นเป็นเมนหลักของแอฟเลยว่า แอฟไปตรงนั้นถ้ามีโอกาสพูดก็คืออยากขอบคุณบริษัท ทั้งสองคือ Insight แล้วก็กองทัพโปรดักชั่นของพี่เขตฐานทัพอะค่ะเพราะว่าคือถ้า
ค่ะ
ไม่ได้สองท่านนี้แอฟก็จะไม่ได้งานที่เป็นงานแบบนี้ค่ะหมายถึงงาน
อืม
อินเตอร์ว่านี้มันเป็นเรื่องที่มาจากจีนด้วย
อืม
แต่อย่างเรื่องลุคเดินพรมแดงหลายคนก็ชมพี่แอฟเยอะว่าแบบหรูหราสวยงามทำการบ้านเยอะไหม
อืม
ต้องให้เครดิตเสื้อผ้าหน้าผมค่ะค่ะ
อ่า
มีทีมมาจากประเทศไทยเลยไหม
ค่ะ
มีทีมมาจากประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เรา
ประเทศไทย
ใส่ใจเป็นพิเศษนะครับสำหรับลุคแบบ
ไทยเพลง
ใช่ค่ะก็คือทีมก็ตั้งใจอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์กนิดก็คุณนิดก็ทำให้คุณนิดหน่อยทำให้แล้วก็ หน้าผมก็เป็นทีมที่ทำกันประจำอยู่แล้วค่ะ แล้วนนท์ก็น่ารักก็ให้ใช้ทีมหน้าผมของแอฟ
อ่า
มีโควต้าเท่านี้เขาก็บอกว่าให้แอฟเลือกเลยแอฟก็เลยเลือกของตัวเองเลย
อ๋อ
แฟนแฟนแฟนที่ไทเปเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
บรรยากาศแฟน
มา
แฟนๆที่มาเก๊าใช่ไหมคะ
ใช่เอามาเก๊ามาเก๊า
ค่ะ ก็น่ารักค่ะน่ารักค่ะ
ค่ะ
แฟนๆน่ารักค่ะแฟนคลับน่ารัก แต่ไปถึงก็จะมีแต่ชื่อนนท์ค่ะก็คือแบบว่า
เออ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกชานนท์เนาะ
ชาหนก
ชานง
ชาหนก
ชานงอ่ะแล้วของพี่แอฟเขาเรียกอะไร แม่ชอบไม่มีหรอ มีไหมมีแฟนๆ
คือไปไหนก็มีแต่คนเรียกนนท์
แต่คุณน่าจะกรี๊ดเอฟด้วยนะ
เขาแบบเขินเที่ยวเลี่ยงเขินเที่ยวเลี่ยงไหม
เออ
ก็มีนะก็
ก็
เออ
พี่แอฟ
แบบว่าก็น้อยอ่ะก็ค่ะก็น้อย
พี่แอฟอะไรอย่างเงี้ย
เรามี represent ไหมครับ
ถึงก็มีแฟนคลับเขา
represent
represent แฟนๆว่าแฟนผมแฟนผมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
ไม่
เป็นนางเอกในเรื่องนั้น
อ๋อไปใน
ค่ะเป็นไปในนามพระเอกนางเอก
ฐานะแบบ อ๋อ
อานนท์แต่ว่าละครเรื่องนี้มีความหมายหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
โอ้ครับผม
ละครเรื่องนี้เออ
ก็เหมือนพี่แอฟเขาเลยครับก็คือถ้าไม่มีกองทัพโปรดักชั่นไม่มีอินไซต์เนี่ยก็คงไม่ได้เจอพี่เขาคงไม่ได้ทำงานด้วยกัน
โอเคก็เป็นเรื่องที่น่ารักเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ไป ส่งชิงรางวัลเรื่องอื่นๆอีกนะรางวัล
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอทางทีมงานบอกมาอีกที
อืมแต่เดี๋ยวนี้ก็ออกงานคู่เยอะขึ้นเรื่อยๆเนอะ
ก็เยอะขึ้นเนาะ
มันเหมือนว่ามันเป็นช่วงจังหวะมากกว่าที่บังเอิญมาติดกัน
เยอะ ช่วงจังหวะเนาะ เพราะว่า ใช่เพราะว่าช่วงหลังๆนี้แบบ พอละครผม on ไปหมดแล้วถ่ายไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเริ่มมี
ค่ะ
gap ว่างแล้วพอผมเริ่มมี
อืม
gap ว่างเยอะขึ้นพี่เขาก็ประจวบเหมาะด้วยกันพอดีมันก็เลยมีโอกาสรับงานคู่ด้วยกันมากขึ้น
อ่าโอเค
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะพี่แอฟขอบคุณค่ะพี่นนท์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ